ของบริบทณปัจจุบัน SME มองยังไงครับกับเรื่องของค่าแรง 400 ทั่วประเทศ
ครับ
กับแนวโน้มณตอนนี้เวลานี้
เราก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นด้วยนะครับกับเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรง
ครับ
นะครับแต่ตัวเลขที่ 400 บาท
ไม่ไหว
เป็นแผงและทั่วประเทศเนี่ยเราอาจจะมีมุมคิดที่เห็นต่างนะครับก็คือมันมีอยู่ 5 ปัจจัย วันนี้เนี่ยที่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญก็คือ1นะครับสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจที่ SME กำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อย
ครับ
นะครับซึ่งผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยของ SME เนี่ยมีอยู่85%ของจำนวนผู้ประกอบการ
ครับ
ทั้งหมดนะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับเราเรื่องของภาระหนี้นะครับวันนี้เราสังเกตเห็นว่า
เขาเข้าเนื้ออยู่แล้วของขึ้นราคาอยู่แล้วตั้งแต่เจอโควิดมาด้วยทุกอย่างหลายเด้งอยู่นะตอนนี้
SME ใช่ครับ ใช่ครับรายเด้งแล้วมาเจอเรื่องภาวะหนี้แน่นอนครับรายได้ลดใช่ไหมฮะรายได้ลดแต่ว่าต้นทุนเพิ่ม
ประเด็นคืออะไรก็คือณตอนนี้เวลานี้คือหลายๆปัจจัยสิ่งที่ SME หรือธุรกิจต้องปรับตัวอยู่แล้วผมถามแทนคนทำงานก็คือถ้าเอาทุกอย่างมาเจอบีบหมดแล้วค่าแรงไม่ต้องบีบก็แปลว่าก็ให้ค่าแรงนิ่งเอาไว้ที่เหลือก็ต้องปรับตัวกันหมดแล้วไม่ปรับตัวบ้างเหรอ